ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนด้วยละกันครับ ที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีทองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ
สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านด้วยละกันครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับผม ประจำวันที่ 19 ครับ ตุลาปี 67 คลิปนี้เราอยู่กันที่ร้านพี่กระจ่างเด้อพี่น้อง พาพี่น้องมาชมสินค้านะครับ วันนี้ โทรหาเห็นบอกว่ามีระบบไฟ ไปพี่น้อง ชอบตัวไหนก็เบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนะครับผม add ไลน์เข้ามา มาแล้วสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
หายหน้าหายตากันเลยช่วงนี้
มัวแต่ไปออกบูธครับ
ออกบูธ
ออกบูธด้วยติดงานด้วย
เออ
เพิ่งได้ว่างถ่าย ไม่ค่อยมีของหรอกแต่ของที่มันยังมีเหลือบ้าง
เออเอาก็พอสะสมได้
ครับ ครับ
อ่ะพี่ลุยเลย
ไป
ตัวไหนดี
เอาเหล็กก่อนเนาะ
เอาเลย
เหล็กจะเยอะหน่อย
ตัวไหนดีครับผม
ตัวนี้เหล็ก เหล็กใส่บอร์ดไฟ
อ๋อพวก
ใส่ 240ได้ใส่พวก256ได้พวกคิงคองอะไรได้ครับ
อืม
สภาพดีนะครับ
ครับ โอ้สมบูรณ์เลย
นี่ รอยกับตัวนี้
เอาอันนี้ได้เท่าไหร่ดี
ตัวนี้เอา1,600รวมทรง
1,600 บาทรวมจัดส่งให้นะครับ
หนาหนา
อันนี้ยังดีนะครับ
แบบดี
ใครที่มีบอร์ดแล้วยังไม่มีเหล็กนะครับ
ใช่
ตัวนี้
ตัวนี้ยังอยู่ในไม่ไปแล้วทีอันนี้ไม่มีฝาเนอะบอกก่อน
เออ
ครับ
คอมแพค
ตัวนี้เอาเท่ากันไปเอา1,600รวมส่ง
1,600 บาทรวมส่ง
กับค่าส่ง
อะไรดำๆอยู่ข้างในอ่ะ
อันนี้ dimmer ครับ ยังไม่ได้เช็คครับ
อืม
ตัวนี้เหล็ก อันนี้น่าจะ12มั้งเนาะ
ครับ
หนา12 U
อืม
เราจะลึกเท่ากันกับตัวนี้ครับ17
ครับ
เนี่ยตัวนี้ได้เท่าไหร่ดี ค่าส่งแล้วนะ
อืม
อย่างนี้เอาผมเอา2,500แต่ค่าส่งก็ตามจริงแล้วกันเนาะ
2,500
ครับค่าส่งน่าจะประมาณ300อ่ะ
ครับ
2,800ไหม
เออ
2,800แล้วรวมส่งให้
ครับ เอาตัวไหนอีก
สภาพดี โอ้นี่ก็เลยฝากกันยกไปเจ๊
อ๋อเอา
อันนี้ใส่บอร์ดได้ใส่ไม้ได้
โอ้กล่องไม้ของตองเจ็ด
ครับ ตัวนี้เอา450รวมส่ง
450รวมส่งไปเลย ครับ
ตัวนี้สายลำโพง
อืม
20 เมตรนะ2 คูณ 2.5 ตัวนี้
2 คูณ 2.5 พร้อมหัวสเปคคอน
ครับ 700มีสายด้านในด้วย
700 บาท
ค่าส่ง50
รวม
บาท
750รวมส่ง
ครับ750รวมส่ง
นี่ครับ
ทีนี้สายมันไม่ได้ สายพวกนี้เป็น20 เมตรหมดเลยนี่อันนี้2
ครับ
คูณ 2.5
2 คูณ 2.5 สายใหม่เด้อพี่น้อง
ครับ 20 เมตรนะ
ครับ
ครับตัวนี้เอา550
550 บาท
รวมส่งให้
รวมส่งให้ด้วย
ครับ20 เมตรนะไม่ใช่25นะ20 เมตร
เออเอา
ตัวนี้4 คูณ 2.5
ครับ
ตัวนี้ได้มาไม่เยอะนะ
อืม
โอเคอยู่นะครับ ผมว่าหนาอยู่ครับ
อืม
ตัวนี้ได้ 850รวมส่ง
850 บาทรวมส่งนะครับ
20 เมตรนะ
20 เม็ด
ใครจะเอา25ก็ได้25 25จะอยู่ที่ 1,000 บาทรวมส่ง
1,000 บาทรวมส่ง
ครับขายราคาเท่ากับค้นขายเลย
โอ เออ
นี่
เอา
เอานี่ฮอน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 
เออ
ฮอนยังอยู่เนอะฮอน
ฮอนอบอ้อมนะครับมี2ตัว
นี่ เอาคู่นี้เอาเท่าไหร่ดี คู่นี้เอา1,500รวมส่งไป
1,500 บาทรวมส่งให้เลย
นี่คู่นี้นะ
ห้องโมเฟ่เหลือ2ตัว
โมเฟ่เหลือเยอะครับ
ใช่ไหม
โมเฟ่ตัวละ2,900
2,900 บาท
ครับ2,900 บาทค่าส่งก็100เป็น3,000รวมส่งเป็นสีตานะวอร์มสีวอร์มอย่างเดียว
ครับ ครับ
ครับอันนี้
นี่เอาสายไฟ
นะ ของตัวเองใช้งานเมื่อกี้เลย เยอะนะ ประมาณ เฉียดเฉียด200 เมตร
ครับ
เนี่ยสามม้วนอย่างนี้หนึ่ง สอง
อันนี้คือเป็นม้วนยาวหรือโตม้วนๆเลยนะ
ครับ ใช่ครับผมใช้งานเต็นท์เมื่อกี้
โอ้โห ครับ
เต็นท์ใหญ่เมื่อกี้ เท่าไหร่เกือบ20 หลังอ่ะเนี่ยแค่นี้ได้แค่นี้ ครับขั้วมันจะเป็นอย่างนี้บ้างนะมันจะมีแตกบ้างอะไรบ้างเนี่ยแตกเงี้ยเห็นไหม
ครับ
ครับเอาไปจัดการเอาเองเนี่ยผมให้อย่างนี้เลย
หมดนี่เลย
ผมเอา1,500
1,500 บาทโอ้โหขั้วอย่างเยอะเลยนะนี่
ครับรวมส่ง เยอะคุ้มครับอันนี้คุ้มแค่ขั้วก็คุ้มแล้ว
นะเอานี่ปิงปองอยู่ตรงนี้
ปิงปองอันนี้10 เมตร
ครับ
ครับเนี่ยผมทำตกให้ลูกค้าวันนี้4 ม้วนใครจะเอาทักมาครับ950รวมส่ง
950 บาทรวมส่ง
ไปอย่างนี้เลยนะไปตั้งหลอดไปตั้งขั้วนะ ขั้วรุ่นใหม่ มีเยอะอ่ะ
โหลดกี่โหลดนะนี่
20 หลอดครับ
โอ้
มีปลั๊กคู่เมียให้หัวท้าย
นี่ครับ 900 บาท10 เมตร
900 บาท950รวมส่ง
950รวมส่งแต่ถ้าไป
สเต็ปดาวยังอยู่นะครับ
อ๋อสเต็ปดาว 20 M
ตัวนี้ยังอยู่นะ ตัวนี้ เมื่อกี้เอาเท่าไหร่1,900ป่ะ อ่ะ
1,900 บาท
รวมส่งให้
รวมส่งให้เลยนะครับเอาบีมเหลือไหมวันนี้
ราคา มีเยอะครับอันนี้เหล็ก ใส่
ครับ
พวกขาไม้พวกขาลำโพง
ครับผม
หนานะหนักด้วย
ครับ นี่อ๋อ
นี่
ใส่บีมก็ได้นะ
ใช่
เอ้ย
เลยไม่ได้
ใส่พา
ใส่พาได้
สโตบได้อยู่
เนี่ยขาลำโพงได้ เดี๋ยวใส่ให้ดูดีกว่า จะเขาว่ามันจะยาวขนาดไหน
อ๋อนี่ใส่ขา PS เลย
ขาลำใส่พีเอสได้ใส่ขาไม้ได้ ใส่ขาบูมพวก ลองชุดได้
ครับ นี่โอ้ใส่ได้เลย
ยาวนะ
อันนี้คือชักสุดเลยนะครับนี่
ครับ
โอ้พอดีเป๊ะเลยพี่น้อง
เป๊ะเลยครับ
หลากหลาย
ใช่2,700 บาทรวมส่ง
2,700รวมส่งอันนี้สมบูรณ์นะ
ครับใหญ่ สมบูรณ์หนาด้วย
ไม่แตกด้วยพี่น้องโอ้
ใส่ได้เยอะนะ
ครับ
ครับอันนี้ขาลำโพงไปขาลำโพงก่อนดีกว่า
เอา มือหนึ่งเลยป่ะเนี่ย
เบอร์หนึ่งครับตัวนี้
อันนี้ยืดได้สูงไหม
นี่สุดแค่นี้
อันนี้สุดแล้ว
ใช่
โอ
ถ้าเป็นลำโพงอะพอดี
้
แต่ถ้าเป็นไฟไม่ได้
ไฟพอได้นะ
ไฟก็ได้แต่มันไกลไป
ไฟพอได้นะถ้าใครไม่สูงเกิน
ครับ ใช่ ตัวนี้ได้คู่ละ เดี๋ยวนะ
เหล็กนะอันนี้เหล็กนะตรงนี้
เหล็กครับเป็นเหล็กครับ เหล็กหนาด้วย
เหล็กนะครับนี่ สังเกตดีๆนะปกติตรงนี้จะชอบเตะ
ใช่
ครับอันนี้ได้เหล็กเลย
เอาคู่มือหนึ่งคู่ละ1,500รวมส่ง
มือหนึ่ง 1,500 บาทรวมส่ง
ครับ
นี่นะครับอันนี้เป็นมือหนึ่งนะ
มือหนึ่งครับ
ส่วนสูงๆก็นู่นเลย
สูงตัวนี้ครับมีหลายราคา
นู่น อันนี้สูงมาก
อันนี้ประมาณ3 เมตรอ่ะ
ครับเคนเทค
2 เมตร 80 2 เมตร80 3 เมตรเนี่ยแหละครับตัวนี้
ครับอันนี้ของเคนเทคนะ
ใช่เจ็ดสิบตัวนี้คู่หนึ่งจะได้อยู่ประมาณ 3,500รวมส่ง
3,500 บาทรวมส่งสูงแบบนี้เลยนะ
ครับ สูงครับ
อันนี้คือให้คู่หนึ่งนะครับ
ได้หนึ่งคู่นะ
นี่
ราคาไม่ถึงนี้แต่ทักมาถามเมื่อกี้เนี่ยบางทีลืมราคาบางทีไม่ถึงอ่ะ
<laughs>
รู้อ่ะตัวนี้ ก็อยู่ประมาณไล่ๆกันครับราคาเท่ากันแต่ตัวเนี้ยขาก็จะใหญ่กว่า
อ๋อนี่
ครับเช่นขาจะเล็กกว่า
แต่พวกนี้เหล็กทั้งหมดเลยนะครับนี่
นี่ เหล็กทั้งดุ้นเลยครับ
เหล็กทั้งดุ้นเลย
เนี่ยตัวนี้ขาจะใหญ่กว่าตัวนั้นขาเดียวกว่า
ครับ
ครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยให้บาร์ให้นี้พร้อมนะ
ครับ
ราคานี้ราคาไล่ๆกันครับอันนี้โทรมาถามก็ได้ครับ 3,000 กว่าบาทตรงนี้
แต่แข็งแรงเลยตัวนั้นแบบ
ราคาเดียวกัน ใช่ครับ
ใช้งานคุ้มกันเลย
อันนี้นี่ดีกว่ามา
อ๋อ
เลยชุดเดียวของยังไม่เข้า
ตู้เปล่า
ตู้เปล่า ชุดนี้เอาชุดสุดท้ายเอา 5,500
5,500 บาทพร้อมชุดแขวนพร้อมบาร์
พร้อมชุดแขวนใช่ค่าส่งอยู่ประมาณ800ชุดนี้
12 นิ้ว 5,500 ก็เป็น 6,300
4,000 6,300
6,300 รวมส่งครับพี่น้อง
ใช่ครับ ประมาณนี้
นี่ครับผม
นี่รวมส่ง
อันนี้งานมือหนึ่งนะ
งานมือหนึ่ง
มอนิเตอร์ยังอยู่นะใครที่หาอยู่ไหม
มอนิเตอร์พวกนี้ คนนี้คู่ละ 7,000 ได้ให้
พร้อมดังนะ
คู่ละ 7,000 พร้อมดังรวมส่งให้
นี่เอา
ขายอย่างนี้ดีกว่า
เจ๋วเลย
อันเล็ก ใช่นะเล็ก295
โอ้เหล็ก95ครับพี่น้อง
มือหนึ่งนะ
ใส่ตัวอื่นก็ได้มั้ง ใส่ได้ไหม
มัน 295มันเล็ก
อ๋อ
เล็ก มากนี่
มันจะเล็กอันนี้คือเหล็กมือหนึ่งนะ
แต่ใครจะเอาไปแปลงใส่ของก็ได้ครับ
เพราะว่าบีมขายไปหมดแล้ว
ใช่ 3,300 เอ้ย3เล็กกับ3,300
3,300 สินค้ามือหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ สินค้ามือหนึ่งครับ
นี่ใหม่ๆเลย
ค่าส่งก็น่าจะอยู่ประมาณ200อะครับ 3,500 ไม่รวมส่ง
แต่ว่าคือระบุได้เป็น95อย่างเดียวใช่ไหม
95ได้ใส่ บางรุ่นได้ครับ260บางรุ่นใส่ได้250ใส่ได้ ครับมันจะเล็กหน่อย
ทรง95พี่น้องก็ลองกะดูเอามันจะเรียวๆนะ
ใช่ครับ ใครมาวางสนุก อ่ะนี่ครับ
ตัวไหนดีเอา
ดอก Challenger เหลืออยู่4 ตัว
สี่ไหม
4 ตัวครับมีรุ่นนี้กับรุ่นนี้
ครับ
งานซ่อมมาแล้วนะแต่ซ่อมส่วนมากจะเป็นไว้เดิม
ครับ
กับไว้เท ครับอันนี้จิ้มเอง เนี่ยใบละ 1,900 ครับ
เอา1,900
ครับค่าส่งขอ ตัวเท่าไหร่ดีอ่ะ ค่าส่งขอคู่ละ300ไป คู่หนึ่งนะ
ถูกละ เพราะตกมันจะตกดอกละ150
ใช่ครับเราก็ได้ถือว่าถูกแล้ว
ตีไป 2,050 บาทรวมจัดส่งให้
ใช่ครับ
นี่คุ้มนะ
แหลมเหลือแค่นี้นะ หมดเลยนะ
อืม
เมื่อกี้ ไอ้พวกนี้ให้300 380
ครับ
รวมส่งให้อ่ะ
อืม
380นะตัวละนะ
ครับ
ตัวนี้ให้ตัวนี้จะเป็นของ PA นะ
ครับ
กับติ๊กเกอร์หาย นี่ PA อันนี้ไม่ใช่
อืม
PA ต้องเป็นอย่างนี้แบบมีรู
ครับจะต้องมีรู
ใช่เหมือนโดนัทงั้นแหละ
เออ <laughs> เออเอา PA ได้เท่าไหร่
อะไรสามตัว สามตัวเนี่ย เอา1,300รวมส่ง
1,300 บาทรวมส่งครับพี่น้อง
PA นะตัวนี้กันนะ
เออเอาเป็ด
1 2 3 4 5 7 12 14เดี๋ยวประมาณลมมัน
เออคิดก่อน
1,400 1,700เอา1,800รวมส่งเนี่ยเอา
1,800 บาทรวมส่งให้เลยครับเออเอาไป
ต้องไปคิดเยอะ อ่ะ
ตรงไหนต่อ
นี่เหลือสาย
สายตรงไหนอีก
ข้าม ไปไหนเพราะสาย
อ๋อไม่รู้แล้วเห็นนึกว่าวาง
ไฟพวกนี้
เอาไฟสนาม
ไปสนามตัวนี้อันนี้ราคา
10 เมตร
เก่านะ อ่ะผมเอาราคานี้แหละรวมส่งให้อ่ะ
350รวมส่งตัวนี้คุ้มนะหัวแบบเยอะมากเลย
ใช่ครับ เป็นอย่างนี้เลยนะ มีเยอะมีเยอะทำไปเยอะเยอะมากเลย เพราะว่า
350รวมส่งให้
ขายดีมาก
ครับ
ไอตัวนี้
10 เมตรเหมือนกัน
10 เมตรเหมือนกัน
สาย2คูณ 2.5
480ให้ราคานี้เลยรวมส่ง
48
อันนี้ 2.5 นะอันนี้ 1.5 อย่าจับสับสน
อันนี้จะแข็งแรงกว่า
ใช่ครับ ไปบ้านนู่นดีกว่าอ่ะคู่เบสนี่ดิ
มาไปดูบีมหน่อย
สี่ใบ
เอานี่เอา เหลือ4ใบพร้อมดัง
ใบละ 4,500พร้อมดังดอกเป็นดอกค้ำ
ดอกทรัมป์
ใช่ดอกค้ำทั้ง4ตัวเลยครับ
ครับแล้วก็ตู้เป็นตู้มือหนึ่งนะ
ตู้มือหนึ่งครับแต่ดอกเป็นมือสอง
ตะแกรงปั๊มอย่างดีเลยนะครับนี่แต่ว่าเป็นตะแกรงปั๊มที่ตัดแต่มองเผินๆเนี่ยปั๊มเลยอ่ะ
ตามปั๊ม
ไปตรงไหนอีกบีมในช่วงจะออกพรรษาอะไรอย่างนี้แล้วเฮ้ยออกแล้ว
เกือบหมดแล้วครับ
ฮะ
เกือบหมดแล้วคนละ4คนละ5พรุ่งนี้ก็ อยู่จอมพระมาเอาเพิ่มอีกครับไฟด้วย อันนี้
เอาเหลือตรงไหนเอาบีมตอนนี้เหลือกี่ตัวเอา
อ่ะ บอกราคาไปก่อนเนาะตัวนี้ก็เอาตัวไหนไปค่อยว่ากัน
ได้ครับผม ครับ
ตัวนี้คู่ละ7,500
230
230
เลนส์ใส่กิ๊กเลยนะครับนี่
ครับจอทัด
โจทัศน์นี่นะครับ
จะเป็นลายจะเป็นลายสปอร์ตลายรุ่นใหม่
นี่
ครับ295เอามาลดดีกว่าอันนี้หลอดธรรมดานะ
ครับ
คนละตัวกับหลอดชุดนั้น นี่หลอดธรรมดาอันนี้ผมเอาด้วยคู่ละ9,500
คู่ละ 9,500 เหลือ4ตัวนะ
ครับไม่มีแหลกนะ4ตัวใครทันก็ทันนะ
ครับ
ครับส่วนพวกนี้ ไอ้พวกนี้จะเป็นงานคนโสด มันจะมีเดียวๆอยู่นี่ครับเยอะเลย
ไอ้พวก นี่พวกเดียวๆนี่ถามมาเอาใครอยากใช้ตัวเดียว
1 2 3 มี5 ตัว ใครอยากใช้ตัวเดียวออกมาครับ ตัวนี้ให้ได้ตัวละ3,000รวมส่ง
3,000 รวมส่งด้วยโอ้โหคุ้มเลย
ครับ ตัวเดียวนะ
ครับ
ถ้าเล่นพวก ออโต้ พวกออโต้สบาย ครับ
คือท่านใดที่ไม่ซีเรียสใส่โบสถ์นะครับอยากให้แบบให้เขาเหวี่ยงไปเลย
ใช่ครับ โลโก้แค่มีแสงมีสี
ก็คือเอาไปปนกันได้ไม่มีปัญหา
ใช่ครับเอาไปปนได้ ไม่มีปัญหา
ได้ตัวละ 3,000
มิก
นอตีน้ำพาล่ะอันใหญ่อะ
สีลำพาตัวนี้ เอาคู่ละ11,000รวมส่งไป
โอ้อันนี้260ใช่ไหม
มันหนัก
อันนี้ใหญ่นะพี่น้องนี่
260
เลนนี่ชัดเช็ดแบบ
ครับใหญ่ครับ
เงาวับให้แล้วนะครับ
อันนี้ส่งถึงเทวดาเลยเนี่ย
<laughs> ส่งตูดเลยใช่ไหมเอ้าตรงไหนอีกโอ้โหลดมาแล้ว
อ่ะ หลอดครับหลอดมาเยอะอยู่ครับตัวนี้จะมีสีขาวกับสี
นี่
warm มันจะมี7 วัตต์
โอ้ มองเพลินๆไม่รู้ว่าไข่เป็ดนะนี่
7 วัตต์ 5 วัตต์ อันนี้ล็อตที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้แล้วนี่เป็นตอนไหนศึกษา มาเรื่อยๆครับตัวนี้จะอยู่12 บาท
12 บาทโวมใช่ไหมตัวนี้
ใช่ warm ครับตัวนี้ตัว7 วัตต์จะอยู่14 บาท
เอาต่างกันยังไงอาจารย์
ต่างกันตัววัตต์มันไม่เท่ากันอันนี้วัตต์สูงกว่าตัวนู้น
ก็จะสว่างกว่า
ใช่ครับสว่างกว่า
อ๋อแต่สี warm เหมือนกัน
สี warm มี warm มีขาวครับทักมาได้ครับ เป็นสีก็มี เหลืองเขียวชมพู
พวกนี้จะเป็น LED นะตกไม่แตกนะพี่น้อง
ใช่ ตกไม่แตกครับ
นะครับแล้วก็เนี่ยขั้วที่ถามหากันเยอะเลยเอาให้ดูชัดๆก่อนมา
ขั้ว เกือบหมดแล้วครับ อันนี้จะมีขั้ว
นี่นะครับหลายท่านยังงงนะว่าใช้งานยังไงอ่ะพี่จางโน้นดึงสายตัวนั้นมาก่อนโน้นดึงสายแดงเอาสายเนี่ย
แบบเทียบ ใช่ครับ นี่ ครับมาใส่อย่างนี้ประกัดนี่ครับแล้วก็พันไข่ใส่เลยครับใส่ตรงไหนก็ได้ใส่ไปโหลด
ครับแล้วขันเลยนะ เนี่ยขันอย่างนี้ครับ
นี่ครับ
เนี่ยเพราะว่าเขาจะมีเข็มอยู่ด้านในเลย
ใช่ แต่ใช้สาย 1.5 ขึ้นนะครับ
เนี่ยเหมาะมากครับพี่น้องก็คือใครที่อยากเอาไปทำเต็นท์นะครับนี่ก็คือลากสายอย่างเดียวแล้วไม่ต้องเปลืองผ้าเทปเวลาดึงออกมันก็เป็นแค่เหมือนเข็มกลัดอะแล้วก็เอาผ้าเทปปิดได้เลย
ง่ายครับ ใช่ครับ ง่ายครับพวกนี้
นะนี่ง่ายนะครับสำหรับใครที่แบบด่วนๆนะ
ทำมาใช้ เดี๋ยวจะมีปลั๊กแบบนี้มาอีกนะ
ฮะ
เป็นปลั๊กตัวเมียใส่แบบนี้เลย
อ๋อ
ครับผมกำลังสั่งผลิต
อันนั้นก็คือไว้พ่วงสาย
ใช้พ่วงสาย
อันนี้อันละกี่บาทเนี่ยเอา
เป็นปลั๊ก ตัวนี้18 บาท
หลายคนถามมาเยอะนะ
ชุด 18ไปงานสุดินงานศรีสะเกษขายดีมากเลยพวกนี้
เนี่ยครับใครที่จะ
มันทำงานง่าย
ทำสายเต็นท์น่ะไม่ต้องมานั่งตัดสายพันสายตัวนี้ไปขันใส่เลย
ใช่ เนี่ยพวกนี้รุ่นเก่าพวกนี้รุ่น
นี่เนี่ยรุ่นเก่าเห็นไหมต้องมานั่งเจาะอีกอ่ะ
กรอบ เนี่ยนั่งเจาะแต่พวกนี้ทนครับเนี่ย
นี่ครับ
ตัวนี้งานดีครับไม่ขึ้นเกลือ
นี่
ครับ
ถ้าเอาง่ายๆนี่คือสายตัวเนี้ยเวลาไปเดินเต็นท์น่ะดึงก่อนเลยดึงสายให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยเจาะตามเอาทีหลังเลยโอ้ด่วนทันใจ
ง่ายครับ ดึงสายก่อนแล้วค่อยเจาะตามหลัง ใช่ อันนี้จะง่าย
อ่ะไปตรงไหนอีก
นี่มิกเหลืออยู่
โอ้
ตัวเดียวจ้ะรุ่นนี้
จะหมดแล้ว
ครับไปงานเมื่อกี้ออกดีมากเลยมิกไปลดเนาะ
ฮอต
อันนี้ 2,000 จาก
ฮาเวล
3,800 ผมลดอยู่ 2950อ่ะผมให้ราคานี้เลยในคลิป
เอา 2,950
ครับ 2,950 ตัวนี้
ทรงดวงเองนะ
ใช่ครับ ตัวนี้ power mix power mix เหลืออยู่2รุ่น
ครับ
เหลือรุ่นเล็กกับรุ่นกลางรุ่นนี้450 วัตต์
โอ้โห15ข้างละ2 เลยพี่น้อง
ครับ เนี่ยสำหรับพวกออกบูธงานไม้งานอะไรครับใช้ได้ตัวนี้ราคาปกติอยู่หมื่นกับ 500คลิปนี้นะเอา 9,500
ครับผม ครับ 9,500
เดี๋ยวส่งให้ด้วย
คุ้มมากครับพี่น้องก็คือไปตัวเดียวจบเลยนะ
ใหม่นะครับ
Equalizer ไมค์ฟังเพลงนะครับ sub เล็กๆได้หมด เอาตรงไหนอีกเอาหาเลย
ครับ สุดติ
ดึงตึ
นี่ <laughs> สโตปมือหนึ่งเกือบหมดแล้วนะครับเหลืออยู่6ตัวมั้ง
เอาสโตป
ตัวนี้ได้ ในคลิปหน้าร้านอยู่ 3,350 ในคลิปผมให้ 2,950
สโตปเด้อพี่น้อง
ครับมันจะเข้ามาอีกเยอะไงผมรีบระบายก่อน พวกนี้ ตัวนี้ 4 in 1 ครับ 4 in 1 ได้
ครับ
1,650
โอ้นี่
ตัวนี้ 1,750 ต่างกัน100
ใครที่จะซื้อ
ครับ
3 in 1 นะขยับโฟเลย
ใช่ ขยับโฟเลยครับ 3 in 1 ก็มีครับนี่มือสองนี่
ครับผม นี
มือสอ่งนี่คมละพัน
น่ะ
นี่
ถ้าเพิ่มอีก600ได้ 4 in 1
ใช่นี่
และโอ้แต่ใหม่นะ
แต่ดูสภาพมือสองครับ
อุ้ยมือสองใหม่มาก
นี่ 4 in 1 มือสองอันนี้มือสองนะ นี่มือสองกับมือหนึ่งนะ
นี่เอามือสองเท่าไหร่
มือสอง1,300มือหนึ่ง1,650
<laughs> เลือกเอา250
แต่ตัวนี้มีแค่4ตัว
เอา แต่ช่วงนี้ใกล้จะหมดแล้วเด้อพี่น้องออกพรรษาแล้วตอนนี้พี่น้องระดมใส่กันเต็มเลย
ใช่แล้วครับออกเยอะมากครับ ครับตัวนี้ก็นี่ ตัวนี้ให้เท่ากันกับตัวนี้เลยครับตัวนี้มันหน้าร้าน 3,250 ขายในคลิปได้ 2,950 ไม่ได้
อันนี้ LED 5 ตาด้วยพี่น้อง
ใช่ครับตัวนี้ SPE Mofe เหลืออยู่6ตัวใช่ไหม2 4 6 6ตัวครับ
SAE นะครับนี่ตัวนี้
SPE
เฮ้ย SPE
ครับตัวนี้ 2,500
2,500
ตัวละ 2,500
มือสองนะครับสภาพเหมือนได้มือหนึ่งเลย
มือสองแต่สภาพมือหนึ่ง โมเฟ่สี่ตาเหมือนตัวนั้น มันจะมีอยู่มือสองมีอยู่6ตัว
ครับ
มี6ตัวพวกนี้ได้อยู่ อันนี้เป็นอะไร <laughs> ให้ทำเตะ อันนี้ได้ 2,900 ครับ เป็น warm อย่างเดียวครับ
2,900 บาท
สี warm สีเดียว
อันนี้ก็เอาไปประดับกันเอา จะไปยิงตรงไหนว่าไป
สายดีกว่ามา
นี่สายสัญญาณทำเองป่ะนี่
พวกนี้ทำเองครับ ว่างบ้าง
สายเป็นของอะไร
สายเป็นสายสเตอร์นะ สายสเตอร์ยี่ห้ออะไรเนาะ ของ PK Cable
ก็คือ ไม่ได้
ครับไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้สายลิงก์ไฟได้
โอ้
เป็นสายสเตอร์
เยี่ยมเลย
นะครับหัว XLR นี่ครับ
ไม่จีไม่หามนะ
ครับไม่จีไม่ฮัม
เช็คแล้ว
ดังไม่ดังไม่รู้ อันนี้10 เมตร10 เมตรนะ10 เมตร350 บาท
10 เมตร350โอ้พระเจ้าถูกมากเลย
ครับ นี่ 10 เมตร 350มือหนึ่งนะครับ
มือหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้จะทำแค่สำรองไว้ให้ก่อนแต่ถ้าจะเอายาวหรือจะเอาเป็นโฟนจะเอาเป็นตัวผู้ตัวเมียบอกมา
ใช่ครับ ใช่ได้ครับ บอกมา
ได้หมดนะ
ครับแบบนี้ก็มี
นี่
ราคาตามเม็ดนะอันนี้มัน15 เม็ด15 เม็ดก็ น่าจะ400เกือบ500อ่ะ ครับราคาตามเม็ดเลยครับ
ก็คือทำสายไม้ได้
ใช่อันนี้ไม้ครับไม้
เลือกได้นะ
อันนี้
L XLR ซ้ายขวาได้หมด
หลวงพ่อสั่งเอาไว้
ครับ
ทำไมให้แก
นี่สายพ่วงมีนะ
พวกนี้ยังพอเหลือนะครับนี่
เยอะเลย
ปลั๊กมือสองไปหมดแล้วเหลือแต่มือหนึ่ง
อืม
นี่เหลือแต่มือหนึ่งครับ
ครับ
มือหนึ่ง1,450เอาคลิปนี้เอาเท่าไหร่ดี
โอ้โฮ
คลิปนี้ลดให้ลูกค้าได้ก่อนไหมออกพรรษาเนาะ
ครับ อืม
ก็มีแต่เพิ่มราคาเราลดราคาอย่างเดียวเลย
อืม
เอา1,350รวมส่ง
โอ้โฮนะเบเกอร์ใหญ่นะพี่น้อง
เบเกอร์ใหญ่มีอยู่สี่ตัวเหลืออยู่สี่ตัวให้สี่ตัว
ครับ
ให้สี่ตัวนะคอร์ส พอเอาตัวละพัน
อืมมือหนึ่งด้วย
ตัวละพันนะ
ครับ
มีอยู่ประมาณหกตัว
ครับ EQ เหรอ
หกตัวตัวละพันนี่ผมส่งให้ด้วยอ่ะ
เออ เอาจัดไปพี่น้องมือหนึ่งนะครับ
<laughs> ราคารับพรรษา <laughs> ไอ้นี่ก็มือหนึ่งนะนี่
อืม อืม
มือหนึ่งนี่ไม่ออกสักทีนี่เอา1,500 1,550รวมส่ง
อืม นี่นะครับให้มันรู้ไป
<laughs> ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ก่อน
DBX แท้
อีกเทนี่ตำนี้แค่นี้แหละครับ
ครับ
เอา3,500
อืมมันลอกหนัง
รวมส่งให้
<chuckles> ไอ้นี่ลอกหนังเฉยๆ
มันลอกหนัง ลอกคราบครับ
เออส่วนอุปกรณ์มือหนึ่งเยอะนะ
เยอะครับมีครับบอร์ดไฟ
นี่ครับผมไฟพามีนะ
มีเยอะครับ
เกี่ยวกับไฟนี่ปรึกษามาได้
ครับมีอะไรอีกโอ้นี่มิกครับคลิกคะแนนเตอร์
ไหนอีกเอ้า เหนียวดีนะ
ยังเหลือไม่เยอะแล้วครับ
เออเดี๋ยว เอ็กโคด
เอ็กคอร์ดตัวนี้ดังปกติเลยนะ
อืม
เอฟเฟกออกปกติ ตัวนี้คลิปเมื่อกี้เท่าไหร่2,500บอก
อืม
เอา2,300ได้ไหมรวมส่ง
2,300 บาทรวมส่งให้เลย
อ่ะ นี่ผมมาสวยนะผมมาคุ้มนะ
ครับ ครับ
ตัวนี้ เอาตัวนี้ไม่เอาดอกคลิปนี้ เอาตัวนี้ดีกว่ามิวสิกดังทุกช่องค่รับ
<chuckles> นี นี่
นี่ดังทุกช่อง
ใครที่สายอนุรักษ์ว่าไป
แต่อนุรักษ์ผมเอาได้1,500พอ
อืม เอาแค่นั้นน่ะ
<laughs> เอาแค่นั้นแหละเอา 1,500นี่
เออ เจ๋วเลย
ใครชอบ อันนี้ตัวนี้ลดราคาตัวนี้ดีกว่า
<chuckles> เทะ
ครับตัวนี้เขาฝากขายมันไม่ใช่ของร้าน
อืม
อ่ะ เทเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้ไม่โกหก เทอินโด
อืม
ครับตัวนี้ไม่ดังแค่ช่องหนึ่งช่องเดียว
อืม
คือดังเบา นอกนั้นปกติ เอฟเฟกอะไรออกปกติทุกอย่าง ครับเป็นตัวแท้
ครับ
ตัวนี้ปกติอยู่7,500เนาะ คลิปนี้เอา6,000เอา6,999 บาทรวมส่งไป
อืมเอาแค่นั้นพอ
เอา ลดตั้งเยอะ
อืม
แท้นะ ครับนี่แท้นะ
เอาเหลืออะไรอีกว่าไป
เรียกว่าจะขายอะไรไม่ลืมหมดแล้วนั่นนี่อ๋อนี่
<chuckles> เออนี่เอา
มิกพาร์ทครับมิกพาร์ท2,950
อืม
จาก3,800นี่ราคาเก่า
อืม
อันนี้เหลือ2ตัวนะ
ครับ
หมดแล้วนะเสียงดีนะ ครับ เอาอะไรอีกพอแล้วมั้งแค่นี้แหละ
เอาแล้วแต่ลูกพี่เลย
ครับผม <laughs> ประมาณนี้แหละครับ
ครับผม
ตู้นี้ใครยัง อยากให้ไปจริงๆเลยไม่รู้จะลดยังไงแล้วมีแต่คนตามไกล
อืม โอ
นี่ครั้บ
นี่
อ่ะ2,000 บาท คู่ไอ้ไม่ใช่คู่นะ4 ใบนะ
สี่ใบ2,000
4 ใบ2,000มาเอาเองเนี่ย
คุ้มนะครับนี่แต่ต้องมารับเองนะส่งไม่ได้
มันส่งค่าส่งประมาณ600อ่ะ
มันติดค่าส่งอ่ะพี่น้องถ้าไม่ติดนะไปตั้งนานแล้วแหละ
ไปตั้งนานแล้วครับมีแต่ลูกค้าไกลๆครับ
เออใบละ500อ่ะตีง่ายๆแต่ค่าส่งแพงกว่าค่าตู้นะ
ค่าส่ง600
<chuckles> เออ
ค่าส่งคุยกับค่าตู้อีก
อ่ะโอเคขอบคุณด้วยละกันคลิปนี้ไปแล้วครับผม
อ่ะโอเคครับ ครับสวัสดีครับ